ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Quest Hunter กับ part ที่ 4 แล้วครับคุณผู้ชม ก่อนเมื่อ part ที่แล้วเราได้บ้านมาแล้วใช่ปะ แล้วก็เราขาดคริสตัลสีฟ้าครับ อันนี้ผมไปหามาแล้วครับนอกรอบ มา ว่าที่แล้วเราค้างไว้ที่ดาบทองครับตรงนี้ เพราะว่ามันแรงกว่าของเราด้วย เป็นดาบที่ดีที่สุดในร้านเลยนะ ก็โจมตี 18 นะ ก็จัดไป ขอชมหน่อยครับ นี่ครับ ของเก่าเราเนี่ยแรง 15 นะ เป็นไม้กระบองใช่ปะ ใส่แทนไปเลยครับ อย่างเท่ แล้วก็เอาของเก่าขายด้วย ของเก่านี้ได้ 250 ได้เยอะอยู่นะ ก็มาอัปเกรดดาบด้วย อันนี้โล่ผมก็อัปเกรดไปแล้วด้วยนะ อัพดาบเป็น 19 เป็น 20 ครับ พอแล้ว เดี๋ยวแรงเกิด เดี๋ยวจะโหด เฮ้ย เราทำโล่นี้ได้ครับ เป็นโล่ไฟครับ ต้องแล้วปะ ของเรามีเยอะด้วย เอาจัดมาดิครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เพราะว่าโล่เก่าเนี่ยขนาดอัปเกรดแล้วยังแรงแค่ 6 เองครับ แล้วก็ขายโล่ทิ้ง โล่กาก กากก็แบบตอนนั้นคืออย่างดีเลยนะ ก็ขายไป แต่ว่าเงินนี่เหลือ 800 เองเหรอ โอเค อันนี้อัปเกรดได้ด้วยนะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อเอาไว้อัพ skill อะไรอย่างงี้นะ skill ใหม่ ก็เอาของไปเก็บครับ ก็จะไปกันต่อเลยครับ จะว่าไป แล้วกระเป๋าเราอัพอีกได้ปะ มันต้องการผ้าเนี่ย 12 อันครับ อันอื่นไม่น่ามีปัญหาหรอก นี่ไงผ้าเราขาดครับ งั้นเราจะต้องไปตามหาผ้าใน part นี้ครับ ไป map อื่นแล้วกันนะ ปะ part ที่แล้วเนี่ยมันปลดล็อก dungeon ด้วยใช่ปะ ไปดูสิ ว่าที่นี่มีอะไรครับ เข้ามาแล้ว ภารกิจของเราใน part นี้ครับ เราต้องหาผ้าหนึ่งผืนให้ได้ เพื่อเอาไปอัพช่องกระเป๋าอะนะ เกมนี้นี่ ช่องกระเป๋ามันไม่ได้น้อยนะ แต่ว่า อุ้ย แต่ว่าคือของในเกมเนี่ยมันเยอะจัดไง พวกเห็ดจิ๋ว มันแฝงตัวอยู่ดีครับ ต้องระวังด้วย ข้างหน้ามีกบครับ นี่แน่ มีเห็ดปะ คือเราดูไม่ออกด้วยว่าเห็ดตัวไหนเป็นศัตรูครับ หรือว่าเป็นเห็ดธรรมดา ตรงนี้เข้าได้ปะ เจอกบครับ นี่เนี่ย เราต้องพกคบเพลิงมาด้วยนะคุณผู้ชมเวลาลงดันเจียนอ้าวได้ผ้าแล้วดิ เรียบร้อยเสร็จแล้วภารกิจ ที่เหลือก็เป็นของแถมของเราครับ ก็มาเก็บของหน่อยสิ part นี้มีอะไรให้เก็บบ้างครับ เจอแต่มอนนะ ตรงนี้ก็ลงไปได้อีกนะเนี่ย โอ้อย่างลึก ต้องดูแมปด้วย ลงไปได้อีกเหรอ โอ้โห ตรงนี้เห็ดมาแน่นอนนั่นไง พวกเห็ดผีสิง เฮ้ยมีเบอร์รี่ จะได้ไม่เปลืองยาเราครับ ยาขวดแดงๆเนี่ยมันต้องใช้ดอกไม้ด้วยครับ ในการผลิตนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาดอกไม้ให้เจอก่อนอันนี้คือผมเป็นดอกไม้อย่างเดียวเลยนะ ไม่รู้หาจากไหนด้วย เล่นไปเรื่อยอาจจะเจอนะ คิดว่า นี่แน่ โห อย่างลึกเลยครับคุณผู้ชม เราหลงปะเนี่ย ไปได้อีกเหรอ มีแสงอะไรไม่รู้ อ้าวตันแล้วครับ ลืมกินเบอร์รี่ด้วยกินก่อน สวัสดีเจ้ากบ ตรงนี้ตันแล้วครับ โอเคเราจะย้อนขึ้นบนดู ยังดีนะยังมีมอนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เป็นแบบตัวเบสิกหน่อย ตรงนี้มีแสงอีกแล้ว อันนี้มันเป็นทางที่เรามาปะ ใช่ทางเดิมครับ ด้านบนก็มี เอาละครับ เหมือนฉันหลงแล้วปะเนี่ย ไปทางนี้ก็ได้ ไปมั่วๆนะอ้าวได้ผ้าอีกแล้ว เดี๋ยวกลับไปนี่อัพกระเป๋าก่อนเลยครับ ว่าไงหนู โล่ใหม่นี่อย่างเท่ครับดาบด้วยดาบทอง เอ้ย โกเลมโกเลมต้องแช่แข็งก่อนตัวนี้ ตัวนี้อึด แล้วกดรัวๆเลยครับ เรียบร้อย กิ้งก่า โล่นี่ดีขึ้นครับ กันได้ บางตัวเนี่ยมันตีแรงแบบทะลุโล่แล้วด้วยนะ คือกันแล้วก็ยังเสียเลือดครับ แต่จะเสียน้อยกว่า ถ้าเราไม่ยกโล่ขึ้นมา เฮ้ย กุญแจ เอาไปใช้กระหีบไหนได้มั่งไม่รู้ ตอนนี้คบเพลิงเรามี 11 อันนะ จริงๆเราจุดมั่งก็ได้เนี่ย เดี๋ยวขออีกแป๊บ เผื่อล่วงนะ เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้มีคบเพลิงโอเคครับ จุดไปเลย กันเหนียวไว้ก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม ตายนี่ไปเดินใหม่หมดเลยเนี่ย ยุ่งเลยนะ พวกเห็ดจิ๋ว พวกเห็ดจิ๋ว มันแฝงตัวอยู่ดีๆ มันมีสุสานด้วย เอาตรงนี้ลืมเก็บอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อย่างเยอะ มันลุมเราด้วย นิสัยไม่ดีพวกเดะ ตรงนี้ตันแล้วครับ โอเค แล้วเราต้องขึ้นบนแล้วดิ นี่เลย กินเบอร์รี่ด้วย เลือดเต็มไว้ก่อนปลอดภัย ตรงนี้ เข้าไม่ได้เลยอ๋อต้องใช้กุญแจนี่ไง มีพอดี มานี่หนู ป้าบ โอ้โห ตรงนี้กล่องเยอะครับ มันชักจะลึกไปแล้ว เราจะกลับไม่ถูกกันเนี่ย มีเบอร์รี่หนึ่งโอเค อุ้ยโกเลม แข็งก่อน เกือบไม่ทัน ด้านซ้ายนี่มีกล่องด้วย นั้นทางออกป่ะน่ะ เดี๋ยวเก็บของตรงนี้ให้หมดครับ skill แช่แข็งเนี่ย ดีมากเลยนะ คือผมแนะนำนะครับ skill อื่นเนี่ย ใครอัพไม่อัพไม่รู้อะแต่แช่แข็งนี่ควรอัพก่อนเลยครับ ถ้าเลเวลถึงนะ ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะ โอ้โห ตรงนี้ ขุมทรัพย์ เก็บไปหมด นี่ทางออกแล้วปะ หีบนี้มีอะไรครับ อ้าว ได้โลดแล้ว ดี เอาไปขายได้ เดี๋ยว ยังเหลืออีกหีบหนึ่งครับ ขอเงินด้วย เงินตอนนี้นี่ร่อยหรอมาก เราไปทำของแต่เยอะเลยนะ อัปเกรดด้วย โอเคน่าจะเคลียร์นะก็ออกได้เลยปะ ได้ของมาอย่างเยอะ โอเคกลับแคมป์ โดนโจมตีก่อน โอ้โหอย่างเยอะ แก๊งโจรป่ามาดิครับ มาดิครับ เคาน์เตอร์นี่ไงกิ้งไปดิครับ คือแบบไหนมาปล้นเราตอนนี้มันไม่ได้ อาวุธเราอย่างฟูเพื่อน นี่ไง ตัวนี้อึดตัวนี้อึด ต้องกินเบอร์รี่ก่อน เลือดเสียไปเยอะ กินเบอร์รี่แป๊บ มาโกเลมเพื่อนแค่แข็ง แล้วก็ฟาดเลยครับรัวๆจังหวะนี้ ร่วง เมื่อกี้เหมือนเห็นที่ขุดด้วยนะ อ้าวจะเปิดหีบซะหน่อยมา ใส่หมวกเหมือนเราเลยเหรอตัวนี้ ไหนมีของดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวมาดูหีบนี้ซิมีอะไรครับ นี่แหละเงินขอเยอะๆ เดี๋ยวไปขุดสมบัติข้างล่างก่อนเมื่อกี้เห็น เดี๋ยวลืมนะ ตรงนี้ตรงนี้ ขุดกันเลย มาดูข้างในกันครับ มีอะไรมั่ง เงินรัวๆ ข้างบนมีกบแล้วก็เสือด้วย นี่เนี่ย ใช่ไหมมันคือเสือไหมน่าจะใช่นะ คิดว่า โอเคเหมือนจะเคลียร์ครับป่ะ ได้เวลาทำภารกิจหลักครับไม่ใช่ quest นะ กลับไปทำกระเป๋าก่อนเลย โดนอีกแล้ว ยังไม่ถึงบ้านสักทีครับคุณผู้ชมโดนดักปล้น บอกว่าเฮ้ยพ่อหนุ่มมีไฟป่ะ ไม่ อ้าวจริงๆเราก็มีนะทำไมไม่บอกเขาไปเพื่อน ไอ้พวกนี้มันคุยด้วยไม่รู้เรื่องหรอกพวกเนี้ย พวกนี้มันจะเอา พวกนี้มันเป็นโจรไม่ฟังเราครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคุยเสียเวลาใช่ปะ บวกไปเลยครับ อย่างโหด กินด้วยตรงนี้ขุด แค่จะกลับบ้านนี่โดนปล้นถึง2 ครั้งเลยนะ เดี๋ยวนี้โจรมันชุกชุม แต่ก็ดี เพราะว่าเราก็ได้ของไปอีกใช่ปะ เสือมาเสือมา แช่แข็ง โดน แบบ double เก็บให้หมด เราจะเอาพวกทรัพยากรเนี่ยไปขายด้วยครับ พวกนี้ขายได้เยอะอยู่นะ อ้าวกันผิดด้าน โดนตีฟรีเลย กบม่วง เป็นกบในถ้ำเนี่ยตัวนี้ ก็ดีนะ คือเกมเนี่ยมันก็มี map ของมันใช่ปะ แต่ว่ามันก็สุ่มอีเวนต์ขึ้นมาตลอดครับเนี่ย เป็นแบบ ฉากที่สุ่มขึ้นมานะ เจอมั่งไม่เจอมั่ง บางทีผมเดินทางไป map อื่นเนี่ยก็ไม่เจอการปล้นเลยนะ แต่บางทีก็เจอครับ ก็ดี ตื่นเต้นดี ที่สำคัญคือได้ของเอาไปขาย อันนี้แหละเจ๋ง ว่าไงเพื่อน ตรงนี้ก็เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ ยังตัวเบิ่มเลย นี่แหละ โดน กินเบอร์รี่ด้วย ป่ะ ไม่ถึงบ้านสักทีวันนี้ ผมแค่จะมาหาของทำกระเป๋าอีกแล้วเดี๋ยว ถึงแล้ว บ้านสุขสันต์ ขอเอากระเป๋าหน่อยเพื่อน จัดป่ะโหขั้นต่อไปใช้15ครับ กล่องเก็บของไม่ต้องอะนะ เราจะมาดูที่ขายอะไรดี ขายหินครับยังเยอะ เอาไป80เลย แล้วก็ได้โล่มาปะ โล่ได้64เรามีกุญแจเงินเหลือด้วยครับ โอเค เก็บไว้ก่อน เอาของมาเก็บแป๊บ เรายังอัพ skill สายฟ้าไม่ได้ใช่ปะ เหมือนยังไม่ถึงนะเวล เก็บไว้ก่อน ครับก็สำหรับเกม Quest Hunter นะ ใน part นี้ผมจบไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็ part นี้ได้ดาบทองด้วย แล้วก็ได้โล่ด้วยครับ แถมได้ช่องกระเป๋าเพิ่มด้วยนะ ชีวิตสะดวกสบายหรูหราขึ้นเยอะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย